สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LANTIS นะคะ วันนี้มาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะสำหรับลุคที่เราจะมาแต่งกันวันนี้ก็จะเป็นลุคโทนส้มอ่อนๆนะคะ ใสๆคือมีความหวานๆนะคะ น่ารักกรุบมาก ก็ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งไงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้หน้าติดมีรอยสิวประมาณหนึ่งเลยนะคะ
คอนแทคเลนส์วันนี้นะคะ ติดใส่ของ Kitty Kawaii สี Primo Grey นะคะ เป็นแบบมินินะ
อันดับแรกติดก็จะลงลิปมันของ Country and Stream Natural Honey Lip ลงไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ปากแห้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me Concealer นะคะ เบอร์ 10 ติดก็จะลงใต้ตาแล้วก็พวกรอยสิวรอยแว่นบนจมูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เกลี่ยด้วยพัฟ cushion นะคะ รองพื้นวันนี้นะคะใช้ของศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation นะคะ เบอร์ 120 ตัวนี้เนื้อเขาก็จะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลย ติดก็จะจุดให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำของ Q Press นะคะ ชุบน้ำหรือว่าฉีดสเปรย์น้ำแร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลย ในส่วนของคิ้วนะคะ วันนี้จะใช้สี Sting จาก Palette Naked Honey นะคะ เป็นสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ ในการเขียนคิ้ว ก็จะเขียนด้วยแปรงแบนๆนะคะ เขียนตามทรงคิ้วให้ฟุ้งๆนะคะ ไม่ต้องคมมากเนาะ เซตทุกอย่างบนหน้าด้วยแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder นะคะ bronzer นะคะ วันนี้ใช้ของ Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder นะคะ ใช้เบอร์ 030 ติดเป็นคนที่มีแก้มสองข้างที่ไม่เท่ากันนะคะ ติดก็จะลงข้างที่แก้มเยอะกว่าเนี่ยให้หนักกว่านิดนึง เพื่อให้แก้มสองข้างดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วลง bronzer ตรงสันจมูก แล้วก็ตรงปลายจมูกนิดนึงนะคะ โดยตรงปลายจมูกเนี่ยจะลงให้แคบกว่าเงาจมูกจริงนิดนึงเพื่อหลอกให้จมูกเราดูเล็กลงนะคะ แล้วก็เก็บข้างๆจมูกตรงปีกจมูกนิดนึงนะคะ เก็บตรงใต้จมูกนิดนึงเพื่อให้จมูกดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูเชิดขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ Palette Naked Honey นะคะ สีแรกที่เราจะใช้เนี่ยก็เป็นสี Sweet นะคะ ลงเป็น base ให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ ทั้งสองข้างเลย จริงๆถ้าใครรีบมากๆเนี่ยก็อาจจะข้ามสีนี้ไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะลงสี HBIC เป็นสีน้ำตาลอมชมพูที่เป็น shimmer นะคะติดก็จะใช้แปรงฟูๆเนี่ยลงให้ทั่วเปลือกตาเลยเหมือนกันนะคะ ทั้งเปลือกตาแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ โดยขอบตาล่างเนี่ยติดจะลงแค่ช่วงกลางตาไปจนถึงหางตานะคะ ติดจะเว้นช่วงหัวตาไว้นิดนึงนะคะหลังจากนั้นนะคะใช้สี Drip นะคะ เป็นสีน้ำตาล matte เข้มนะคะ ลงที่ช่วงหางตานะคะ เกลี่ยมาจนเกือบถึงกลางตา แล้วก็เกลี่ยขึ้นมาตรงเบ้านิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้คัดเบ้าหนักมากนะคะ ก็ ลงเพื่อให้ตาดูมีมิติขึ้นเนาะใช้แปรงฟูๆเหมือนเดิมนะคะในการลง แล้วก็ลงที่ขอบตาล่างช่วงหางตานะคะ ลงประมาณ1/3ของขอบตาล่างของเราก็พอนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้สี Sting หรือว่าสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ กับแปรงที่มีความแบนมากนะคะ ลงให้ชิดโคนขนตาให้ตาดูมีมิติขึ้นนะคะ พยายามให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ช่วงขอบตาล่างก็ลงแค่ประมาณเกือบถึงกลางตานะคะ ลงให้ชิดโคนขนตาที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้ palette Tarte Be a Mermaid and Make Waves นะคะ สี Frosé จะเป็นสีส้มที่มี shimmer ประกายทองนะคะ ก็จะใช้แปรงที่เล็กๆ แล้วก็แบนหน่อยนะคะ ลงที่กลางตาของเราโดยที่เกลี่ยออกไปไม่ไกลจากกลางตามากนะคะ เพื่อเพิ่มให้ตาเราดูมีมิติขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ใช้สีเดียวกันนะคะ ลงที่หัวตากับขอบตาล่างช่วงหัวตาด้วยนะคะ วิธีลงอายแชโดว์ตรงขอบตาล่างช่วงหัวตาให้ง่ายขึ้นนะคะ ให้ทุกคนเกร็งตานะคะ ให้ใต้ตาเราบวมขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ลงอายแชโดว์นะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราลงอายแชโดว์ช่วงหัวตาได้ง่ายขึ้นเนาะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะใช้ของ Sephora Colorful Eyeliner นะคะ สีมอคค่านะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เนื่องจากว่าติดเป็นคนที่หางตาตกนะคะ วันนี้ก็จะกรีดอายไลเนอร์ให้ตกตามรูปตาของตัวเองเลยนะคะ โดยเริ่มกรีดจากตรงหางตาก่อนนะคะ กรีดเส้นบางๆ แล้วก็ลองเช็คกับกระจกดูก่อนว่าได้ความสูงหรือความยาวตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ พอดูหางอายไลเนอร์อยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆกรีดอายไลเนอร์เชื่อมไปจนถึงช่วงกลางตานะคะ วันนี้เราจะกรีดอายไลเนอร์ถึงแค่กลางตาเนาะ อันนี้ก็เทียบให้ดูระหว่างข้างที่ยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์แล้วก็ข้างที่กรีดอายไลเนอร์แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างที่กรีดอายไลเนอร์เนี่ยจะเห็นเส้นหางตาที่ชัดกว่านะคะ มันก็จะทำให้ตาเราเนี่ยดูยาวขึ้นนะ วันนี้ติ๊ดจะเน้นกรีดให้ตาของเรายาวขึ้นนะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของความกลมโตนะคะ พอกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มที่ใกล้เคียงกับสีอายไลเนอร์เนี่ยกับแปรงแบนๆนะคะ blend อายไลเนอร์แล้วก็เชื่อมอายไลเนอร์เข้ากับโคนขนตานะคะ เพื่อไม่ให้อายไลเนอร์มันดูเป็นเส้นที่โดดจนเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้อายไลเนอร์ดู soft ลงเนี่ย ก็อาจจะ blend ทับเส้น liner ที่เรากรีดไว้ด้วยเพื่อทำให้อายไลเนอร์ของเรามันดู soft ลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ที่ดัดขนตาใช้ของ Gino McCray เหมือนเดิมนะคะ เวลาดัดขนตาสำหรับคนตาชั้นเดียวนะคะ ก็อย่าลืมใช้แป้นของที่ดัดขนตาเนี่ยดันหนังตาขึ้นนะคะ เพื่อให้ขนตาของเราเนี่ยมันโดนงัดขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะค่อยๆหนีบให้มันโค้งไล่ระดับมาทีละนิดนะคะ ปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้ใช้มาสคาร่าของ Lily by Red นะคะ สีเบอร์ 04 นะคะ เป็นสี Mocha Brown นะคะ วันนี้เลือกเป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าอยากให้ลุคมันดู soft นะคะ การใช้มาสคาร่าที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะทำให้ตาเราดูเบากว่าปัดมาสคาร่าสีดำนะคะ พอแต่งตาเสร็จนะคะ ก็จะได้ลุคตาที่ดูหวานๆประมาณนี้นะคะ จริงๆ แค่ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเนี่ย ก็ทำให้ตาเราดูหวานดูโตขึ้นแล้วนะคะทุกคน ปัดแก้มวันนี้ใช้ที่ปัดแก้มของ Samoon Blush นะคะ เบอร์ CR03 นะคะ สี Sunshine Coral นะคะ เป็นสีส้มอมชมพูอ่อนๆนะคะ จริงๆ สีนี้เนี่ยตอนติดไปดูรีวิวในเน็ต รู้สึกว่าในเน็ตของคนส่วนใหญ่จะเป็นสีอมชมพูมากกว่านิดนึง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ล็อตการผลิตที่คนละล็อตกันหรือเปล่าเนาะ ติดจะปัดเน้นตรงหน้าแก้ม เพื่อให้ได้ลุคที่ดูน่ารักหวานๆนะคะ ไม่ได้ดูเฉี่ยว แล้วก็ไม่ได้เน้นโครงหน้าที่ดูชัดมากนะคะ แล้วก็จะแอบปัดตรงปลายจมูกกับช่วงปลายคางเรานิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าโดยรวมของเราเนี่ยมันดูละมุนขึ้นนะ ลิปวันนี้เราจะผสมกัน 3 ตัวนะคะ ตัวแรกที่จะใช้เนี่ยก็เป็น lip tint ของ Innisfree Vivid Creamy Tint นะคะ สีเบอร์ 04 เป็นสีส้มที่แจ๋นมากเลยนะคะ เราก็เลยต้อง blend เขาเข้ากับสีอื่นนะคะ ตัวนี้ก็ลงแค่ช่วงด้านในขอบปากนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend ออกมาให้ดูบางๆนะคะ ลิปรุ่นนี้เนี่ยเป็นลิปที่ถ้าทาด้านในขอบปากมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะติดฟันสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งติดเจอปัญหานี้บ่อยมาก หลังจากที่เช็ดลิปที่ติดอยู่ตรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยติดก็จะอมนิ้วเข้าไป 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดสีที่ติดอยู่ด้านในปากออกมานะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ลิปไม่ติดฟันนั่นเองนะคะ ทุกคนสีลิปที่ 2 ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น Wet n Wild สี E913C หรือว่าสี Sandstorm นะคะ เป็นสีส้มอิฐก็ทาทับ tint ที่เราลงไปเมื่อกี้ลงไปเลย ปิดท้ายด้วยลิปของ Essence This Is Me นะคะ เบอร์ 03 จะเป็นสีนูดอมชมพูนิดๆนะคะ ก็จะใช้น้องคนนี้ในการทำให้สีปากของเราดูอ่อนลง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนั่นเองนะคะทำให้ลุคโดยรวมของเราเนี่ยดูเบาลง หลังจากที่ทาลิปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆ blend ให้ขอบปากมีความฟุ้งนะคะ ให้ลิปมันเกินขอบปากออกมานิดนึงนะคะ เท่านี้นะคะลุคนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุคแต่งหน้าโทนส้มแบบอ่อนๆแบบเบาๆนะคะ finish look ก็จะได้แบบว่าเบามากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความเป็นจริงนั้นตาเรานั้นจะแอบอัดเยอะนิดหน่อย เพราะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าคนตาชั้นเดียวเนี่ยต่อให้แต่งเยอะอะเวลาลืมตามามันก็จะดูเบา มันอาจจะทำให้เราอะต้องแต่งหนักกว่าคนตาสองชั้นนิดนึง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตาชั้นเดียวเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปแต่งกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของติสนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีลุคแบบไหนโทนสีไหนสำหรับสาวตาชั้นเดียวที่อยากให้ติสลองแต่งเล่นดู หรือว่ามีเครื่องสำอางอะไรที่อยากให้ลองเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะหาโอกาส create ลุคส นุกๆมาแต่งกับเพื่อนๆทุกคนอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ